เฮ็ดต่อกันมาสืบเนื่องกันมาบัดนี้โอ้บ่มีศาสตร์เนาะเอาแบบง่ายๆ เอาบัดนี้น้อมจิตน้อมใจเด้อพี่น้องเฮา ครับบัดนี้ผู้ใดสิร่วมทำบุญก็คือส่วนนี้ก็คือบ่แม่นเป็นของผู้ใดครับบานทำมาร่วมแล้วผู้ขากสิเป็นสะพานในการที่จะเอาเงินส่วนนี้ เป็นสะพานทางผ่านก็คือมืออื่นให้คุณแม่เจ้าภาพของเฮาได้เอาเงินส่วนนี้ไปใส่ซองแล้วก็ถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนาะ <laughs> เงินอันนี้บ่ได้เอาเป็นส่วนตัวเด้อครับ เป็นจังไดเนาะบัดนี้ก็สิพร้อมแล้วไปเฮา อธิษฐานเอาเด้อมื้อนี้บุญใหญ่ อยู่ทางใดก็ให้ได้รับ ครับบัดนี้ก็สิเป็นการลองเรียกดวงวิญญาณผู้ล้มเสียหายตายเสียจากไป หมอลำกับจังไหนก็ขอโทษขออภัยขออนุญาตบาดค่ำเพราะว่าใส่ชุดแล้วนั่งบ่ได้ โอ้ยตาเสียดายยังหนุ่มยังหน่อยผู้ขากระไดเว้ามาน้ำตากะสิไหลเหลียวเห็นรูปเห็น เพิ่นได้จารึกไว้เนาะ <laughs> คันแม่นเนี่ยกะสิแม่นเป็นรุ่นจังรุ่นพี่ไปจังสัน เลี้ยนกะใกล้สิได้เป็น หัวเหลี่ยวหัวต่อพ่อแม่แล้ว ขอ อัญเชิญดวงวิญญาณท่าน ผู้จาก ถ้าแม้นหากอยู่ที่ใด ให้รับรู้ ว่าวันนี้สร้างกุศล บุญคำชู หากท่านรู้มารับเอา โดยเร็วพลัน นี่ล่ะคุณแม่เอ๋ยบ่มีไปยับยั้งการเกิดแก่เจ็บตายพวกหมูสัตว์ทั้งหลายสิดังกันหมดเกี่ยงสิทำมาเลี้ยงอาหารดีถนอมกอดกะตามถอนบ่มีไปรอดคนกะตายได้ว่าดังกัน สิยุตึกเก้าสั้นสูงตระงานปานภูเขาแม่นสิเอานินเพชรเคลือบคำน้อยาไว้ แม่นอยู่ในหนอ่องวังทอง อัลลำคา มุ่งมานี้เจิดจ้า มาสิมุมมาเรื่องอาย รูปร่างให้ทุกยากอนาถาเป็นดาราสวยสดงดงามปานแต้มแถมในมีเงินล้านสิมาว่านจ้างอยู่ อนิจจังบ่รับรู้ ตายทิมมาสู่คน หลีกบ่พ้นพวกที่ย่างตามถนนมีรถยนต์เรือบินเจิดกี่เลยบนฟ้าทั้งอีกาทั้งแห้งดีลาชานหมดสุยางแม่นสิหอหรือยางทำหน้าตาเจิดเจยบ่มีใดบ่อยู่ดนบ่มีไผหลีกพ้นโอคะสงสารจักรวาล ในภพผู้ดีหรือไพล จนทนให้เป็นเศรษฐีมีมังตกถึงข้าวหอดวางบ่ได้อยู่คำฝ่าบรรดาเจ้ามนุษย์สา จังนายวิทวัฒน์พมราชนี่นาผู้ลาจากเข้าไป ผู้อะไรคือคนยัง คือคน ยัง จังแต่งบุญนุน อำ ผู้ใดกำมีหน่อยอย่าบังคอยสิมมฟังอนิจจานิจจังตอนที่ยังอยู่ข้างฟังองค์เจ้าเทศนาย่ามตายไปนั่นหน้าวิญญาณออกจากกายเฮาจากสีเน่าแดนใดโลดบ่เห็นเป็นร่างกายเฮาตาย แต่ วิญญาณยังข้างอาบายภูมิครอบเป็นห่วง ทำกรรมดีกับผลบวงสิได้ขึ้นสั้นฟ้าเมื่อนาสู่สวรรค์กรรมบอดีทูตท่านพาเข้าสู่อาบายภูมิมันเป็นหลุมสาสางละวางกรรมทำให้กรรมอันใดต้องนำใช้อเวจีผลบวงสีสบายหายห่วงโยมที่บ้านบันทึกไว้ ขาวขันตั้งแต่ยัง แต่ตอนนี้ นายวิทวัฒน์พมมาราชเอ๋ย ดวงวิญญาณ เจ้าอยู่ยัง หนแห่งทางใดก็ตามก่อน ขอวิงวอน จงมา รับเอาส่วนบุญคำเดียวนี้ บ่ให้กำน้ำจีในอาบายโดยดังมีผู้ลูผู้ลางหาเจ้าได้ไทยทอนผ้าหนีจากน้ำห้อนหมอกระทะท้องแดงจอบตาแท่งทางหลังให้ปล่อยบ้างมาได้ญาติเจ้าทำบุญให้กำใดใดเอ้ยพ้น ผ่าน ละมาเด้อดวงวิญญาณ ของนายวิทวัฒน์พมมาราชบานัน จงมาขึ้น สู่ สวรรค์ ว่าเด้อ คำโอ้ย โอ้ยหนอโอ้ยนาง เอาล่ะนายวิทยวัฒน์พรหมมหาราชเอ๋ยมื้อนี้พระผู้กิตติพัฒนากุล เอาเป็นจังไดมื้อนี้คิดฮอดกันได้สร้างน้ำทำบุญขึ้นมา พร้อมด้วยพระครู่กิตติพัฒนากุลเอาผู้เป็นหัวเรือใหญ่นี่นะเนาะพร้อมด้วยญาติพี่น้องทุกคนนี่ล่ะนายวิทยวัฒน์พรหมมหาราชเอ๋ย วิญญาณเจ้าไปเมาค่าอีหยังอยู่น้ำผู้อมห่วยดงดาวว่าป่าน้ำพญายมติดตามหอกแหลมแทงคนหรือแม่นยังข้าต้นน้ำหนาให้กาตอดอยู่หนอยามัวกอดมัดไว้ กุศลใส่ว่าสวงแทน หรือเจ้าอยู่เกตแควนแดนดานพงพนาพวกสัตว์สางูพิษเรียบไรในดาวปล่อยโยมพี่บ้านเจ้าทำการปลดปล่อย กรรมของคำดาปอย ของหลานน้อยตั้งแต่ยังขอกุศลลบล้างได้วางปล่อยมาสาญาติได้ทำบุญหาไทยมาขึ้นบ้านปล่อยโยมพี่บ้านท่านบอกเล่ามา ให้ญาติเนี่ย ให้ญาติเนี่ย สร้างกุศลเพื่อแผ่ได้ทำบุญอุทิศให้คงสิได้ว่าส่งคืนสาธุแม่ บุญพลาราบรื่นขึ้นจากบ่วงเวรกรรมแน่แม่ ญาติได้ทำบุญหายเลิกล่ามาได้คงสิไล ล่าล่างอาบายภูมิพ้นผ่านสมที่เพิ่นเป็นงานได้กินท่านแก่พระเจ้าจงพาเขาว่าลวงมาเห็นแสงไฟหงจ้าอย่าได้ว่ามาผิดนี่ละงานทำบุญอุทิศทอดทานขันหาเจ้า กลับมาเดือ กลับมาเฮือน มา เจ้า ที่มาเอาผลทาน ของเจ้าวาสากร มารับศีลรับพรนำพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า สาแล้วจังล่วงบน เป็นจังได้ ก็ขอให้ได้พ้นจากโอคะสงสารของกินท่านกะเลือไหลมากไม้ห่มเต่าสาธุแม่ ขอให้ดวงวิญญาณ ของนายวิทยวัฒน์พมมาราชจงมาเข้า ในภาวานอันวาง อยู่ ทั้งกีบหมากกีบผู้ทั้งกอกยาโจกน้ำของแม่เจ้าได้แต่งหาเทียนหงจ้าแจ้งส่องแสงใสแก่งข้าวหวานอยู่ในผ้าเขาปล่อยวิญญาณเจ้าผู้นี้ไปไกลห่าง ให้มาเห็นความสว่างกินอิ่มปากอิ่มท้องของเจ้า จังคอยไปขไลลาง สู่ สวรรค์คุณเด้อ คำโอ้โอ้ โอ้ย นาง สาธุเด้อดวงวิญญาณของนายวิทยวัฒน์พรหมมหาลาท่านแม่นได้รับทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านแม่นได้รับสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นปัดเด้อสาธุ บัดนี้ให้คุณแม่เจ้าภาพเฮาเงินส่วนนี้ก็เอาใส่ซองเด้อมื้ออื่นถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นบัดนี้อันนี้ก็เอาไปปล่อยไว้แล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็หยาดน้ำพานลง บอกพระแม่ธรณีเด้อบัดนี้ อ้ายบัดนี้สาธุขอให้สุขยิ่งๆเด้อว่าสิเป็นท่านเจ้าภาพพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมในการในงาน เอาบัดนี้ก็คือ การลองกเกษตรสิ้นไปเนาะบัดนี้ก็เข้าสู่ในเรื่อง คือสิเป็นระบบปกติแล้วเนาะอาจารย์นักดนตรีเฮาขึ้นสู่เวทีเด้อ